สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะสนจะมาแชร์วิธีการและก็ขั้นตอนการจองตั๋วเครื่องบินออนไลน์กับสายการบินไทยนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปต่างประเทศในเขตยุโรป หรือเราจะเดินทางไปต่างประเทศในเขตเอเชีย สายการบินไทยก็เป็นอีกสายการบินหนึ่งที่มีเส้นทางบินไปหลาย ๆ ประเทศนะคะ ดังนั้นวันนี้สนจะมาแชร์วิธีการจองทีละขั้นตอนผ่านช่องทางออนไลน์สำหรับหลายคนก็อาจจะทำเป็นอยู่แล้วนะคะ แต่สนก็เชื่อว่ายังมีเพื่อนอีกหลาย ๆ คนที่ยังทำไม่เป็นนะคะ วันนี้สนก็เลยจะมาแชร์วิธีการจองทีละขั้นตอนแบบ step by step ให้เพื่อนๆทำตามได้ง่าย ๆนะคะ ก่อนไปดูแต่ละขั้นตอนสนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สนด้วยนะคะ ส่วนวิธีการจองตั๋วเครื่องบินออนไลน์กับสายการบินไทยมีขั้นตอนยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาหน้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า จองตั๋วเครื่องบินการบินไทยค่ะ พอเข้ามาหน้านี้ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่าง ให้เราดูตรงที่มี ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแอร์เวย์ ดอท คอม นะคะ จะเป็นตรงนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะคะ เข้าไปหน้าไหนก็จะเหมือนกันนะคะ ให้คลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาหน้าเว็บไซต์ของสายการบินไทยแอร์นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้ตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้เป็นภาษาอังกฤษเราก็กดเข้าไปเลย แต่ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยก็ให้กดตรงนี้นะคะ มันก็จะกลับมาเป็นภาษาไทยนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือกเที่ยวบินตรงนี้นะคะ กดตรงเที่ยวบิน แล้วก็ให้เราเลือกว่าจะจองไปและกลับหรือเที่ยวเดียว หรือจะเดินทางหลายเมือง สมมติว่าสนจะเลือกไปกลับนะคะ ก็ให้กดตรงนี้ เสร็จแล้วให้เลือกสนามบินต้นทางนะคะ แล้วก็เลือกกรุงเทพมหานครสุวรรณภูมิไทยแลนด์ ถ้าเราจะเดินทางไปไหนแล้วก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลยค่ะ สมมติว่าสนจะเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ ก็ให้พิมพ์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มันก็จะขึ้นมาสนามบินแต่ละสนามบินที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราก็กดเลือกได้เลยว่าเราจะไปลงสนามบินไหน สมมติว่าสนจะไปลงสนามบินนี้ เสร็จแล้วให้เราเลือกวันเดินทางนะคะ กดตรงนี้ แล้วเราก็อันนี้จะเป็นเดือนมกราคม ถ้าเราจะเดินทางกุมภามีนา เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ สมมติว่าสนจะเดินทางเดือนกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบ แล้วก็ขากลับเลือกวันที่ยี่สิบแปด สำหรับผู้ใหญ่หนึ่งท่าน ถ้ามีมากกว่าหนึ่งคนก็ให้กดเลือกตรงนี้นะคะ สองคน สามคน สี่คน หรือหนึ่งคน สมมติว่าสนจะเลือกหนึ่งคน ถ้ามีเด็กอายุ สองถึงสิบเอ็ด ปีก็ให้กดเลือกตรงนี้นะคะ หนึ่งคน สองคน แล้วก็ถ้ามีเด็กทารกอายุแรกเกิดถึง ยี่สิบสาม เดือนก็ให้กดเพิ่มตรงนี้นะคะ ส่วนชั้นเลขที่นั่งเป็นชั้นประหยัด เราจะเอาชั้นหนึ่งชั้นธุรกิจ หรือชั้นประหยัดพิเศษก็ให้กดตรงนี้นะคะ ส่วนส่วนจะเลือกชั้นประหยัดนะคะ ถ้ามีรหัสโปรโมชั่นเราก็สามารถป้อนรหัสโปรโมชั่นลงตรงนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดจองและซื้อได้เลยค่ะ เขาก็จะขึ้นข้อความมาเตือนนะคะว่าถ้าผู้โดยสารถือตั๋วเที่ยวเดียวไปที่ประเทศปลายทาง อาจจะถูกปฏิเสธให้เข้าประเทศของเขาได้นะคะ ดังนั้นให้เรามั่นใจว่าเราได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดแล้วก็กฎข้อบังคับของเขานะคะ ก่อนที่เราจะจ่ายตังค์นะคะ ก็ให้เรากด I understand เลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้เราดูข้อมูลขาไปแล้วก็ขากลับนะคะ อันนี้จากกรุงเทพถึงซูริก วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภา แล้วก็ขากลับจากซูริกถึงกรุงเทพวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภานะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ fix เวลานะคะ เราก็สามารถดูราคาตรงนี้ได้นะคะ เราสามารถเลือกราคาได้ว่าเออเราต้องการที่จะไปวันไหนที่ถูกกว่า ถ้าเราไม่ได้ fix วัน เราก็ดูได้ว่าเออวันนี้ สมมติว่าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภามันถูกกว่า เราอยากจะเดินทางไปวันนี้ เราก็เลือกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างเพื่อดูขากลับนะคะ ให้เราเลือกเหมือนเดิมเลย ถ้า ถ้าเราไม่ได้ fix วันจริงๆ เราเลือกราคาที่ถูกที่สุดก็ได้นะคะ สมมติว่าสนจะเลือกวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาเสร็จแล้วให้กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้ให้เราเลือกเวลาที่เราจะเดินทางนะคะ เช่น อันแรกนะคะก็จะเป็นเที่ยงคืนสามสิบห้านาที ถึงซูริกหกโมงห้าสิบห้านาที อันนี้จะใช้เวลา สิบสองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ ส่วนเที่ยวบินนี้ก็จะไม่มีการจอดเปลี่ยนเครื่องนะคะ ส่วนด้านล่างลงมานะคะ ตามเวลานี้นะ เราสามารถดูตามนี้ได้เลยว่าเราสะดวกเดินทางช่วงไหน ส่วนราคามันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะมีจอดหนึ่งที่นะคะ เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะคะ สมมติว่าเราอยากดูรายละเอียดนะคะ ของเที่ยวบินนี้นะคะ ให้กดแสดงรายละเอียดเที่ยวบิน อย่างอันแรกอันนี้ก็จะเป็นเที่ยวบินตรงนะคะ ไม่มีแวะพักเปลี่ยนเครื่องที่ไหนนะคะ หรือถ้าเป็นเที่ยวบินนี้นะคะ เราจะเห็นตรงนี้ว่ามันจะเป็นหนึ่งจอดหนึ่งที่นะคะ เราก็ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดเที่ยวบิน ก็จะมีพักจอดหนึ่งที่นะคะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปที่ซูริกนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกชั้นที่เราจะนั่งได้นะคะ มี Super Save แบบ Super Save ก็คือแบบประหยัด หรือแบบยืดหยุ่นได้ หรือยืดหยุ่นได้เต็มที่ เราก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ได้ถ้าเป็น Super Save กดดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยค่ะ เขาก็จะบอกว่าสามารถเปลี่ยนเที่ยวบินและวันเดินทางได้ตามเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินหรือขอเงินคืนไม่ได้ น้ำหนักสัมภาระก็คือ สามสิบ กิโลกรัม และถ้าเราต้องการแก้ไขการสะกดชื่อหรือชื่อผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือถ้าเป็นแบบยืดหยุ่นได้เราก็สามารถเข้าไปดูตรงนี้ สามารถเปลี่ยนเที่ยวบินและวันเดินทางได้ สามารถยกเลิกแล้วก็ขอคืนค่าโดยสารได้ แต่มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ แล้วก็สัมภาระ สามสิบ กิโลกรัม ถ้าเรามีการแก้ไขการสะกดชื่อผู้โดยสารนะคะ เราก็จะเสียค่าธรรมเนียมเพิ่ม หนึ่งพัน บาท เราสามารถเข้ามาอ่านดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรากดเลือกเวลาที่เราต้องการเดินทางนะคะ สมมติว่าสนจะเลือกอันที่ถูกสุดนะคะ ก็คืออันนี้ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่าง ดูเวลาที่เราต้องการที่จะบินกลับมาประเทศไทยนะคะ สมมติว่าสนจะเลือกอันนี้นะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาหน้ารายละเอียดการจองนะคะ ก็ให้เราเช็คอีกรอบนะคะว่าตรงกับวันและเวลาที่เราต้องการเดินทางไหมนะคะ ให้เราตรวจสอบรายละเอียดตรงนี้ ส่วนด้านล่างนะคะเขาก็จะมีกระเป๋าเดินทางของเรา มีอะไรบ้างที่เราไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้ ก็ให้เราเข้ามาอ่านดูตรงนี้นะคะ เราจะได้ไม่ทำผิดกฎของเขานะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่เราดูรายละเอียดว่าถูกต้องแล้วเราก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลผู้โดยสารนะคะ จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล อันแรกก็จะเป็นชื่อนายนางนางสาว หรือด็อกเตอร์ ศาสตราจารย์ เราสามารถกดลงไปได้เลย แล้วก็ให้ใส่ชื่อ นามสกุล ถ้าเรามีบัตรสะสมไมล์เราก็สามารถกรอกลงไปตรงนี้ได้นะคะ เพื่อรับส่วนลด แล้วก็ให้ใส่ชื่ออีเมล เบอร์โทรศัพท์ ใส่อีเมลเพื่อยืนยันอีกครั้ง แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีกรอบ ส่วนด้านล่างให้ใส่ชื่อ ชื่อแล้วก็เบอร์โทรของผู้ที่สามารถติดต่อในกรณีฉุกเฉินได้นะคะ หลังจากที่เรากรอกรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อย เสร็จแล้วให้กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะมาหน้านี้นะคะ ก็คือถ้าเราต้องการที่จะ ซื้อประกันการเดินทางเพิ่มนะคะ เราก็สามารถกดเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการการคุ้มครองสำหรับผู้โดยสารทั้งหมดก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ให้กดยอมรับข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาหน้าให้เราชำระเงินนะคะ ส่วนสำหรับการจ่ายค่าโดยสารนะคะ เราสามารถจ่ายเป็นบัตรเครดิต สามารถหักจากบัญชีธนาคาร จ่ายที่ตู้ เอ ที เอ็ม จ่ายด้วย e-wallet จ่ายด้วย คิว อาร์ code หรือเราจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือจ่ายด้วย คิว อาร์ code พร้อมเพย์ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะคะ เขาก็จะขึ้นรหัสการจองแล้วก็จำนวนเงินทั้งสิ้นที่เราต้องจ่ายทั้งไปแล้วก็กลับนะคะ ก็จะอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ ช่องแรกก็ให้เราใส่หมายเลขบัตร ชื่อผู้ถือบัตร วันเดือนปี วันหมดอายุของบัตร แล้วก็ใส่หมายเลขหลังบัตร สาม ตัวนะคะ ลงตรงช่องนี้ แล้วก็เลือกประเทศธนาคารที่ออกบัตร ชื่อธนาคารที่ออกบัตรให้นะคะ หลังจากที่เรากรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราตรวจทานอีกรอบว่าถูกต้องไหม เสร็จแล้วให้กดยืนยันการชำระเงินได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดยืนยันการชำระเงินแล้วนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะส่งใบจองตั๋วเครื่องบินไปให้เราทางอีเมลที่เรากรอกไว้นะคะ ให้เราปริ้นออกมาแล้วก็นำไปด้วยในวันที่เราเดินทาง เพราะว่าเขาจะขอดูเวลาที่เราเช็คอินขึ้นเครื่องนะคะ
สำหรับวิธีการและก็ขั้นตอนการจองตั๋วเครื่องบินออนไลน์กับสายการบินไทย ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังจองผ่านช่องทางออนไลน์ยังไม่เป็นนะคะ ก่อนจากกันสนขอขอบคุณผู้ติดตามทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบแปด คนด้วยนะคะ ส่วนวันนี้สนขอลาไปก่อนไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะ บาย